บ้านสวนกัญญาวีร์สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิพาไปโคกหนองนานะคะ มื้อนี้ก็ออกแต่เช้าคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าย้านมันแดดร้อน ก็เลยออกแต่เช้านะคะ ก็สิพาไปเบิ่งโคกหนองนาเฮาคือเก่าค่ะ ก็ไปเบิ่งคานที่ว่าช่างเพิ่นเทไว้นะคะ นี่ก็เข้าเขตบ้านสวนเฮาแล้วนะคะ ทางเข้าค่ะนี่ อันนี้เพื่อนบ้านเฮานะคะ เพื่อนบ้านเฮาค่ะ เพิ่นให้คำแนะนำดีดีค่ะ บ้านหลังนี้ นี่ค่ะ เป็นเพื่อนบ้านนะคะ นี่ เข้าเขตบ้านสวนแล้ว ข้าวเขียวงามเลยค่ะ ทางหน้าเพิ่นปลูกมันค่ะ เข้าเขตบ้านสวนเฮาแล้ว นี่ขอบหลังคาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ นั่นเด้ ทรายเพิ่นเอามาแล้ว ช่างเพิ่นก็เอาขนทรายขนหยังเข้ามาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขนเข้ามาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขนเข้ามาแล้ว เหลืออีกช่องหนึ่ง น่าจะเป็นมื้อนี้เนาะค่ะ ตอนนี้ช่างเพิ่นกะกำลังปรับระดับนะคะ ปรับระดับพื้นที่เฮาเนาะ ที่เพิ่นเอาทรายมาใส่เนาะค่ะ มื้อนี้ช่างเพิ่นมาผู้เดียว เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาทรายมาใส่แล้ว เพิ่นก็ปรับระดับเนาะค่ะ ให้มันได้ระดับมัน เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ได้อิฐสองก้อนเนาะค่ะ มามัดใส่กัน แล้วก็เอาเชือกมัด แล้วเพิ่นก็เฮ็ดวิธีแบบชาวบ้านเขาเนาะ เฮ็ดแบบว่าอันนี้นะคะ เบิ่งทีละนะ อิฐสองก้อนมัดใส่กัน แล้วก็ทุบทุบทุบให้มันแน่นเนาะค่ะ แล้วก็ไล่ระดับ ไล่ทุบไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันสิแน่นสิแก่นพู้นล่ะ นี่ค่ะ อิฐสองก้อนเด้นี่พี่น้อง แล้วก็เอาเชือกมัด เบิ่งติล่ะ บ้านหมู่เจ้าเฮ็ดคือบ้านข้อยบ่ หลังจากช่างเพิ่นทุบแล้ว เพิ่นก็สิเอาน้ำเนาะค่ะ เอาน้ำมาไว้เนาะ มาไว้ก่อนแล้วจั่งสิเทพื้นนะคะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้บ้านสวนกัญญาวีร์ บ้านสวนกัญญาวีร์ก็ขอสวัสดีค่ะ